สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน พบกับผมครัวเก้ายอดอีกคือเก่าครับ มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งวัตถุดิบเนาะครับเนาะ ที่ผมเอามาเฮ็ดเป็นเหยื่อปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ เหยื่อบั้งลัน มีเอฟซีหลายๆ ท่านเนาะครับเนาะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปผม ผมเฮ็ดคลิปใส่บั้งลันปลาไหลนี่ก็หลายครับ แต่ผมบ่เคยเฮ็ดคลิปว่าผมเฮ็ดเอาหยังเฮ็ดเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะ มา มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งกัน อันนี้ครกกับสากเตรียมไว้พี่น้อง เอาไว้ถ้าบดเนาะ เอาไว้ถ้าตำ ผมเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง ก็สิมีหอยเชอรี่พี่น้อง หอยเชอรี่ อันนี้เป็นดินโพนนะพี่น้อง คือดินโพนคือดินมาจากจอมปลวกเนาะ ดินมาจากจอมปลวก เป็นหยังคือต้องใส่ดินตัวนี้ ดินตัวนี้ก็คือมันจะมีคุณสมบัติคือว่าเวลามันถืกน้ำนะพี่น้อง มันจะเหนียว มันจะเหนียว แล้วพอเฮามาผสมกันกับพวกหอย พวกวัตถุดิบตัวนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกก่อน อาจจะมีกะปูเนาะพี่น้องเนาะ ปูนา ปูนาเนาะพี่น้องเนาะ กะปูนา แล้วก็ไส้เดือน อยู่ในนี้ก็มีทั้งกะปู มีทั้งไส้เดือนเนาะพี่น้องเนาะ ไส้เดือนนี่ ไส้เดือนใหญ่ ไส้เดือนน้อยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไส้เดือนดำ ไส้เดือนแดงก็ได้เนาะ บ่จำเป็นต้องว่า เอา มันมีไส้เดือนใหญ่เฮ็ดจั่งใด๋ บางเทื่อในคลิปไอ้ยอดคือพาเฮ็ดไอ้ว่าไส้เดือนน้อยว่าซั่น เนี่ยนะ ผมก็มีไส้เดือน วัตถุดิบหลักๆ คือไส้เดือนเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่มีไส้เดือน เฮาก็สามารถใส่แต่กะปู หรือใส่แต่บักหอยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หรือถ้ามีไส้เดือนหลาย เฮาก็บ่จำเป็นต้องใส่กะปู หรือใส่บักหอยก็ได้ แต่คันเฮามีเบิดทุกอย่างคือผมเนี่ย มีเบิดทุกอย่าง มีเทิงหอย มีเทิงปู มีเทิงไส้เดือน ผมก็สิใส่ นี่คือสูตรเด็ดพี่น้อง ผมก็สิใส่ทั้งเบิดนะพี่น้อง เพื่อกลิ่นมันจะแรงนะพี่น้องเนาะ วิธีการเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาตำ เฮาบดพวกหมู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมจะบ่บดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เพราะว่าย้านผิดกฎความรุนแรงเนาะพี่น้องเนาะ ย้านผิดกฎความรุนแรง เพราะว่ามันอาจจะเบิ่งแล้วอาจจะทรมานสัตว์จักหน่อย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ พอบดแล้ว พอผมบดแล้วผมสิเอาพวกดินโพนตรงนี้ เอามาผสมเนาะพี่น้องเนาะ เอามาผสม เพื่อว่าให้มันเหนียว พอมันเหนียวได้ที่แล้ว เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเฮ็ดไปเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป ให้พี่น้องได้ฮู้ว่าเอาเฮ็ดจั่งใดจั่งใด แต่ตอนบดตอนตำนี่ผมสิบ่พาพี่น้องเบิ่ง สิบ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็คือสิเข้าใจกันว่าบดนั่นแหละ แต่บักหอย บักหอยนี่ก็คือเฮาทุบเด้อพี่น้อง ทุบเอา เอาแต่หัวพี่น้อง ก้นบ่เอา เอาแต่หัว ก้นบ่เอา เอาหัวออกมา มาฟักก่อนเนาะพี่น้อง มาสับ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 ไปก่อนพี่น้อง สับสับสับแหลกๆ ไปก่อน ก็คือบ่แม่นว่าเฮาไปตำใส่กันโลดมันบ่แหลกเด้อพี่น้อง บักหอยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปพี่น้อง เดี๋ยวผมสิ เดี๋ยวไว้ก่อน แล้วก็ตำพวกหมู่นี้ใส่กันซะก่อน แต่กะปูนี่ใส่ได้เบิดทั้งตัวเด้อ บ่เอาแกะหยังออกเด้อ ตำเบิดเลยกะปู เดี๋ยวผมสิตำพวกหมู่นี้ซะก่อน แล้วผมสิเอามาผสมกับดินอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง แล้วมันสิออกมาเป็นจั่งใด แล้วก็เอาเหนียวส่ำใดมันจั่งสิพอใส่เนาะพี่น้องเนาะ ไป ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสับบักหอยนะครับ สับบักหอย แล้วก็ตำกะปูครับ ตำปูเรียบร้อยครับพี่น้อง ผมก็สิเอาขี้ไก่เดือนลงไปเลย ขี้เดือนตำลงไปใส่นำกันเลยครับพี่น้อง ตำขี้เดือนลงไปใส่นำกันเลย บักหอยนี่กะเดี๋ยวบ่เอาใส่ก็ได้ ตำกะปูกับขี้ไก่เดือน ให้มันแหลกๆ ให้มันอันนี้ก่อน มันจะอาจจะกระเด็นเนาะพี่น้องเนาะ มันจะกระเด็น เฮามืองุมๆ มันกระเด็น เฮาก็เอาดินใส่พี่น้อง ดินใส่ มันกระเด็น ตำแหลกๆ พี่น้อง ตำแหลกๆ ตำจนมันละเอียดอะพี่น้อง จนมันแหลกๆ อะ เอาละเอียดที่สุดอะพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆ เอา พอประมาณ เดี๋ยวผมเอาบักหอยใส่ บักหอยนี่กะสิระวังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเฮาทุบ เฮาทุบแล้วเฮาจะแกะมันออก คือเปลือกบักหอยนี่คมขนาดพี่น้อง คมขนาด บาดมือเร็วๆ พี่น้อง ระวัง ระวังจักหน่อยเวลาพี่น้องทุบบักหอยเนาะ เดี๋ยวผมเอาเขียงออกไปก่อน เขียงกับมีดออกไปก่อน เดี๋ยวอุปกรณ์หลักๆ เฮาอยู่นี่ เป็นหยังคือต้องใส่ดินโพนเนาะพี่น้องเนาะ ดินโพนนี่ก็คือผมได้เกริ่นไปแล้วตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะมีคุณสมบัติคือว่าเวลามันถืกน้ำ มันจะเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเหนียว เป็นหยังคือต้องให้มันเหนียวบ่เนี่ย ก็คือว่าคันมันบ่เหนียวเนาะพี่น้องเนาะ คันมันบ่เหนียวก็คือว่า เฮาไปใส่บั้งลันเนาะ ก็มีแค่ตัวเดียวเข้าไปจั่งซี้ คันมันไปกินเบิดแล้วมันก็แล้ว แต่คันมันเหนียวแฮงเหนียวเลยเท่าแฮงดีพี่น้อง มันเริ่มเด่น มันเริ่มกระเด็น เริ่มมีน้ำกระเด็น เอาดินใส่ คันมันเหนียวพี่น้อง มันก็ติดนำบั้งลันนะพี่น้องเนาะ แม้มันสิกินไป มันก็ยังสิมีกลิ่น มีกลิ่นอาหาร มีกลิ่นอิหยังที่มันติดอยู่นำบั้งลันนะพี่น้อง เฮ็ดให้บั้งลันเฮาน่ะ มันสามารถถืกหลายตัวได้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวหนึ่งก็ไปแล้ว กินไปแล้ว มันก็อาจจะกินบ่เบิด มันก็มีตัวสองตัวสามเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสูตรผมพี่น้อง นี่คือสูตรผมที่ผมใส่ คือผมจะเน้นดินโพน นี่เปลือกบักหอยนี่มันสิบาดมือ พยายามเอาออกกันเบิดเด้อพี่น้องเด้อ อันเปลือกบักหอยอันก่อนเฮาสิฟักอะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องมาปั้นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เฮามาปั้นใส่บั้งลันให้เป็นก้อนเป็นก้อนใส่บั้งลันอีกเทื่อหนึ่ง สูตรนี้บ่จำเป็นต้องเอาไปต่อยปากลันเลยครับพี่น้อง สูตรของผมเนี่ยบ่จำเป็นต้องเอาไปต่อยต่อยต่อยใส่ปากบั้งลัน คือจั่งสูตรบั้งลันโบราณแบบไม้เสียบเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนั้นเฮาต้องเอามาต่อยใส่ปากบั้งลันนำ เพื่อว่าให้มันได้กินเพิ่นว่า ตัวนี้บ่จำเป็นพี่น้อง สูตรของผมเนี่ย คือมันจะเหนียว มันจะเป็นก้อนอยู่ใน มันก็ค่อยดูดค่อยกิน ตัวอื่นมันก็ถืกกิน มันค่อยหมุนเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เริ่มเหนียวพี่น้อง เริ่มดึงจากยาก เริ่มดึงจากยาก ผู้ลางคนเขาเจ้าสับใส่ขี้ดินพี่น้อง เอาใส่เสียมสับใส่ขี้ดิน ผมนั่น ผมบ่แนะนำพี่น้อง สับใส่ขี้ดิน มันบ่เหนียวพี่น้อง สับ สับ สับขี้กระเดือนใส่ขี้ดินเลย มันบ่เหนียว แล้วเวลาเฮาเอาไปใส่ แค่บั้งลันจุ่มน้ำพี่น้อง เหยื่อมันก็แตกแล้ว มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ เหยื่อมันก็เริ่มแตก เผลอๆ มันไหลออกตางากพี่น้อง มันเอียนหัวบ่ได้กินนะ ตำ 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 ตำไปเรื่อย จนคิดว่า เอาง่ายๆ เฮาสังเกตเบิ่งขี้กระเดือนพี่น้อง จนคิดว่าขี้กระเดือนมันขาดๆ อะล่ะ กับขากะปู มันแตกๆ มันขาดๆ เริ่มเบิดทุกอันทุกอันแล้วล่ะ มันก็จะมีลางอันนี่มันบ่แตกบ่นี่ก็ซ่างมัน เล็กๆ น้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เล็กๆ น้อยๆ ก็ซ่างมัน บ่เป็นหยัง เริ่มเหนียวพี่น้อง เริ่มตำยาก แฮงเหนียวแฮงดี แฮงเหนียวได้เท่าใดแฮงดีพี่น้อง แฮงตำโดนแฮงเหนียวพี่น้อง แฮงตำโดนแฮงเหนียว คือลาบปลาตองนะพี่น้อง แฮงคนโดนแฮงเหนียว <laughs> เอา โอ้ย เหงื่อไหล เดี๋ยวกินตีก่อน ปูด จนที่ดึงครกขึ้นมาลำพี่น้อง เบิ่งลวดสิเหนียวส่ำใด สิเหนียวส่ำใดก็จนดึงครกขึ้นมาได้พุ้นล่ะพี่น้อง จับสากซื่อๆ ดึงฮอดครกขึ้นมาพร้อม สิเหนียวส่ำใดเบิ่งเอาโลด ดึงสากยากเด้บัด เริ่มดึงสากยากเด้บัด เริ่มสิได้แล้ว ครกเริ่มติดมือแล้ว เริ่มติดแล้ว เหี่ยไปยังละพี่น้อง เหี่ยไปยัง เสียดาย ขากระปูขาหนึ่งก็ได้ ตำไป แฮงตำแฮงเหนียวล่ะพี่น้อง เอาลองปั่นเบิ่ง ปั่นได้บ่ อุ้ย นี่ไง พอได้ พอได้ เดี๋ยวอีกจักหน่อย ดินใส่อีกหน่อยหนึ่ง มันยังแฉะเกินไป เพราะว่าเราต้องเอาไป บั้งลันเราต้องใส่น้ำอยู่แล้วเนาะครับพี่น้อง เราต้องไปจุ่มใส่น้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวเอาไปมันถืกน้ำอีก ให้มันติดไปเอง นำงาลัน นำไอ้นี่ นำงาลัน นำบั้งลัน ให้มันติดไปอีก ถ้ามันเหลวหลายมันก็บ่ดี มันก็สิละลายเร็ว เหมือนกันกับเหยื่อห้ำตกปลาหน้าดินล่ะพี่น้อง คันเหลวหลายก็บ่ดี เราต้องเอาพอดีพอดีพี่น้อง เอาเหนียวๆ พอดีพอดี หอมพี่น้อง หอม หอมอยู่ตอนนี้ แต่ว่าโทษทีครับ มื้ออื่นเช้ามานั่น <laughs> ยกขึ้นบ่ เหม็นกุ๊บพี่น้อง ครกเริ่มติดแล้วพี่น้อง คันบ่จับ นี่คือ ใส่ได้แล้วพี่น้อง ใส่ได้แล้ว ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว เอา ครกสากนี่ ครกสากเฮ็ดกินนี่ครับพี่น้อง ครกสากแท้ๆ เฮ็ดกินแท้ๆ อยู่ครัวนี่ครับพี่น้อง โอ้ ต้องเอาไปแช่น้ำล้างอีกเด้ <laughs> มันบ่มีตัวใดสาธิตให้พี่น้องเบิ่งอะนะ ผมส่วนมากผมก็เอาตัวนี้ละ แต่ว่าผมก็มีครกอีกตัวหนึ่ง ครกสำรองเด้อ มันจักไปไสผมหาบ่พ้อ ผมเลยเอาครกตัวนี้มาแทน เอามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องก่อน เอาเบิ่ง บาดนี้ผมสิให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เอาอันนั้นบ่ออกบ่เบิดเด้อ เปลือกบักหอยออกเบิด เวลาเฮาต่อยจังซี่ อันตรายพี่น้อง อีกเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวเฮามาปั่นให้มันสิบาดมือพี่น้อง เดี๋ยว เอานี่ก่อน น้ำในกระคุกระถังนี่ นี่พี่น้อง เบิ่งมันสิเหนียวตุ้ยตุ้ยติดมือพี่น้อง ลักษณะประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้ แล้วๆ แล้วๆ เหนียวๆ นี่ๆๆ เหนียวๆ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง จับขึ้นมันยุ่ยยุ่ยโลด นี่มันสิค่อยยุ่ยยุ่ย มันสิบ่หล่นเปะหล่นเปะเด้พี่น้อง มันสิค่อยยุ่ยยุ่ย ส่ำนี้คือโอเคพี่น้อง เวลาเฮาใส่นะพี่น้อง เฮาใส่บั้งลันเฮาก็ประมาณนี้พี่น้อง บ่ใส่หลายเด้ นี่ใส่ประมาณนี้ ประมาณส่ำไข่ไก่ไข่เป็ดพี่น้อง นี่ปั้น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 ดีๆ พี่น้อง สูตรของผมนี่บ่ต้องเอาไปป้ายปากงาลันเด้อครับพี่น้อง บ่ต้องไปป้ายปากลัน นี่คือได้เลยนี่ ก็เอาไปหย่อนใส่บั้งลันได้เลย จบพี่น้อง ส่ำนี้ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่เพียงเท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาตัวนี้ไปใส่กัน ตัวนี้ก็ใส่ได้อยู่ประมาณ 10 บั้งได้อยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยัง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับพี่น้อง